ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผม ตอนนี้ช่อง BANK BANK ได้รับเติมรูบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ได้ขึ้นแพ็คให้ตามนี้เลย ก็ใครสนใจนะครับผมก็ทักมาเติมกันได้นะคุณเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปชั่นไว้ด้านล่างนะครับผมไปดูคลิปกันต่อเลย โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Line Ranger นะครับผม วันนี้นะครับผมผมจะมาจัด สิบ อันดับ Ranger โคลาโบที่ยังน่าปั้นน่าใช้ในปีนี้กันนะครับผม ก็จะมีตัวอะไรกันบ้าง ก็การจัดอันดับในครั้งนี้นะครับผมไม่ได้อ้างอิงมาจากใครนะครับผมอ้างอิงมาจากตัวผมเองจากการใช้งานและก็จากการเล่นนะครับบนลีกที่ผมอยู่นะครับ ซึ่งเป็นลีก Master สองนะผมก็จะสรุปผลมาให้ดูมาให้ฟังกันนะครับผมว่าตัวไหนอยู่อันดับไหนและน่าปั้นอยู่หรือเปล่าอยู่ในระดับไหนนะครับผม ก็ไปดูที่อันดับที่สิบกันเลยนะครับผมไม่รีรอกัน ไปอันดับที่สิบนะครับผมผมให้ตัวนี้เลย Revive Final Season ก็ตอนนี้ผมก็เอามาติดทีมนะครับผมตอนนี้บวกแค่สิบสี่เท่านั้นแต่ว่าผมยังเอามาติดทีมนะครับผม ผลในตัวมันนะครับเป็น damage ไฟที่สามารถยิงข้ามหลังได้ และ buff ของมันก็ค่อนข้างโอเคนะผมพวกมี buff ใช้ skill buff วิ่งและ buff heal ก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีมากๆและทีมผมเนี่ยขาด buff วิ่งอยู่เหมือนกัน ก็ทีมใครนะครับผมที่ขาด buff วิ่งดีๆนะครับกำลังหา buff วิ่งให้กับทีมแล้วก็เป็นตัวที่มี damage ในตัวด้วยนะครับถึง damage จะไม่ได้หนักอะไรมากแต่ว่าเป็น damage สะสมได้เป็น damage ไฟใครที่หาตัวแบบนี้อยู่ก็เอามาใช้ได้นะครับผมสำหรับอันดับที่สิบผมจัดเป็นเจ้า Levi Final Season ก็ต่อไปนะครับผมมาดูอันดับที่เก้า อันดับที่เก้านะครับผมก็ออกมาในปีนี้เหมือนกันนะครับผมก็ออกมาในช่วงต้นปีนะผมโดยผมจะให้เป็นเจ้าอาดัมนะครับผมมนุษย์คนแรกของโลกเจ้าตัวนี้เลย ก็อาดัมนะครับผมเป็นตัวชนเป็นตัวชนกลางอีกตัวหนึ่งก็เรียกว่าเป็นตัวชนกลางแล้วกันเพราะว่าจุดยืนมันอ่าพอๆกับดุริยางค์นะครับผมก็เรียกว่าเป็นตัวชนกลางนะครับแล้วก็เป็นตัวป่วนอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างยังใช้งานดีอยู่ในตอนนี้ แต่หลังจาก patch เก้าดาวมานะผมเจ้าตัวอดัมก็ได้โดน nerf ไปพอสมควรเหมือนกันตามให้มันเนี่ยอยู่ได้แค่อันดับที่เก้า ส่วนใครนะครับที่ต้องการตัวชนที่เป็นตัวชนกลางไม่ใช่ตัวชนหลักนะครับผมเป็นตัวชนรองลงมาที่มี buff วิ่ง buff หลบ buff เกราะเลือดที่เป็น buff ที่ค่อนข้างดีมากนะครับผมก็ใครต้องการ buff วิ่งแล้วก็ยังมี damage ป่วน stun อีกด้วยนะครับผมก็เรียกว่าค่อนข้างครบเครื่องเหมือนกันสำหรับเจ้าอาดัมสำหรับใครที่หาตัวชนกลางแล้วก็หาตัวป่วนอีกหนึ่งตัวที่ไม่ต้องติดเกียร์ skill โดนแน่นอนก็อย่าง skill แม่นอยู่ก็แนะนำเป็นอาดัม ก็ไปอันดับที่อันดับต่อไปเลยครับผม โดยอันดับที่แปดนะครับผมก็มาตอนต้นปีเลยนะครับผมโดยตัวนี้เนี่ยผมก็เรียกว่าเป็นตัวที่ยังใช้ได้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับก็คือเจ้าโทวะ ฮิกุราชิโทวะนะครับผมในอันดับที่แปด โดยทำไมผมถึงให้โทวะเป็นอันดับที่แปดนั่นแหละครับ เพราะตัวมันนะครับมี skill skill หนึ่งที่ยังดีมากอยู่ก็คือการบังคับข้าม ก็คือการเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูที่ skill หนึ่งอันนี้ ก็ skill นี้ค่อนข้างครบเครื่องนะครับผมมีทั้งทะลุอมตะ damage stun แล้วก็ลดต้านก็เรียกว่าจ่าย debuff จ่าย damage กันได้ครบเครื่องสุดๆ และก็ยังมี skill ที่เคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูซึ่ง skill วันนี้ค่อนข้างที่จะ โกงนะครับผมเพราะว่ามันจะบังคับข้ามนะครับผมมันจะแบบข้ามฟิวไปเลยนะบังคับข้ามเลยนะ skill สองก็เป็นอมตะเกาะเลือดก็เป็นปกติทั่วไปนะครับผมแล้วก็จุดเด่นของโทว่าอีกตัวนึงก็คือมี combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับผมก็ทำให้ตัวมันเนี่ยติดอยู่อันดับที่แปดนะครับผมก็มันเป็นตัวชนใกล้ธาตุน้ำอีกตัวหนึ่งที่ยังเล่นได้แต่ที่ผมจับมาไว้อันดับแปดเพราะว่าณตอนนี้เนี่ย damage ไม้ค่อนข้างรุนแรงนะครับผมตัวชนน้ำเลยอาจจะอยู่ยากหน่อยใน patch นี้นะครับผมก็เลยให้มันอยู่ในอันดับที่แปดนะครับใน patch นี้ไปนะครับผม ก็ไปกันต่อที่อันดับที่เจ็ด ก็ย้อนรอยมาที่ collabo ทางด้านของอ่ามหาศึกคนชนเทพอีกครั้ง เดี๋ยวสิบเจ็ดผมจะให้เป็นทางด้านของโพไซดอนนะครับจะให้อยู่ที่อันดับที่เจ็ดอ๋อโพไซดอนนะครับผมเป็น damage น้ำที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอีกตัวหนึ่งที่สามารถปั้นมาเล่นได้ เดี๋ยวตัวมันนะครับผมเป็นตัวที่ damage base พื้นฐานหนักมากๆเรียกว่าหนักสุดๆไปเลย เดี๋ยว skill หนึ่งของมันนะผมก็จะเป็นการใช้ buff ใช้ skill แล้วก็ buff heal นะครับผมซึ่งก็เป็น skill ที่ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันถึงจะไม่เยอะมาก จุดเด่นของมันนะครับอยู่ที่ความสามารถ hyper และ skill สองที่ combo กันนะครับผม ตัวมันนะครับผมจะทำการตัด heal และลบ buff ดีของฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะครับแล้วก็ลดอัตราการหลบหลีก skill ของทีมฝั่งตรงข้ามแล้วก็ลดความเสียหายเอ้ยสร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งตัวมัน skill นี้ถึงจะไม่มีทะลุอมตะแต่ว่าเราสามารถใช้ตัวล้างอมตะมาช่วยได้ โดย skill นี้นะครับจะ combo กับความสามารถ hyper นะครับซึ่งความสามารถ hyper จะทำการ ลบต้าน ลบต้าน skill ของสายไหวพริบทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งโอกาสที่จะติดของความสามารถนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้ามันติดแล้วมันจิ้มไปพร้อมกันแล้วก็ฝั่งตรงข้ามหายเรียบแน่ๆ ก็เรียกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถปั้นมาเล่นได้สำหรับโพไซดอนมีข้อเสียอย่างเดียวคือตัวมันไม่ทะลุอมตะนะครับผมก็จุดยืนก็สี่ร้อยกว่าค่อนข้างดีมากเลยนะ cooldown skill ก็ประมาณแค่หกวินะก็เรียกว่าเป็นตัวที่ดีมากๆอีกตัวนึงเลยก็สามารถปั้นมาเล่นได้นะครับผมแค่ต้องมีตัวล้างอมตะมาช่วยผมเลยให้มันอยู่แค่อันดับที่เจ็ด แต่ไปต่อที่อันดับที่หกกันเลย อันดับที่หกนะครับผมผมให้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งมาในเดือนนี้เลยนะครับผมก็คือเจ้าเอเลน Final Season นะครับผม ก็ที่ผมให้เจ้าเอเลนมาเป็นอันดับที่หกก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผม ตัวมันนะครับผมค่อนข้างจะถึกมากๆนะครับผมในเดือนนี้ ก็เรียกว่าถึกแบบถึกสุดๆกันเลยนะผมใช้อยู่นะตัวมันเนี่ยเป็นตัวชนธาตุไม้แล้วก็มี skill เหมือนโทวะด้วย ก็คือ skill นี้ผมเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูลดทักษะอมตะแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ skill นี้อาจจะไม่มีป่วนก็จะเป็นข้อเสียหน่อยนะคือมันไม่ได้มี stun อะไรนี้แต่ว่า damage ก็หวังผลได้อยู่ เดี๋ยว skill สองนะครับเป็น buff อมตะเกราะเลือด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff หลบ skill ก็เรียกว่าเหมือนกับก๊อปโทวะมาเลยนะแต่ว่าอาจจะลบนู่นบวกนี่มานิดหน่อย ก็ตัวมันนะครับด้วยความที่เป็นตัวใหม่นะครับผมแน่นอนครับเราต้องจัดมาติดในอันดับแน่นอนครับเพราะว่าตัวมันในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างถึกเป็นพิเศษบวกกับมีความสามารถหยุดเวลาด้วยก็เลยผมก็เลยอ่าลองใช้ดูอะไรต่างๆและทดสอบดูเนี่ยก็เลยจับมาอยู่ที่อันดับที่หกนะ ก็ไปต่อที่อันดับที่ห้ากันเลย อันดับที่ห้านะครับผมผมให้จากโคลาโบอ่าบากินะครับผมก็คือเจ้าโอลิเวอร์ ก็โอลิเวอร์นะครับผมเป็นตัวชนธาตุไม้อีกตัวหนึ่งที่สามารถปั้นมาเล่นได้นะครับผมไม่เสียใจแน่นอนสำหรับเจ้าโอลิเวอร์ถ้าปั้นมา แต่เจ้าโอลิเวอร์นะครับผมเป็นสายพลังธาตุไม้ที่มี skill ค่อนข้างครบเครื่อง ในตัวมันเป็นตัวชนใกล้อีกตัวหนึ่งที่สามารถปั้นมาเล่นได้นะครับณ patch ปัจจุบันตอนนี้เพราะตัวผมก็ยังเล่นอยู่สำหรับเจ้าโอลิเวอร์ เดี๋ยว skill หนึ่งของเจ้าโอลิเวอร์จะเป็นการลบอมตะสร้างความเสียหาย สามพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ทำการยิงฝั่งตรงข้ามให้เป็นการยิงกระเด็นนะครับหรือยิงกระเด็นฝั่งตรงข้ามนั่นแหละ ก็จะคล้ายๆจระเข้นะครับผมแต่ว่าตัวมันเนี่ยจะเรียกว่าค่อนข้างถึกกว่าเยอะมากแล้วก็เป็นตัวชนใกล้ที่มี ซี ซี อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยว skill สองค่อนข้างดีมากนี่มีทั้งคิวเกาะเลือดหลบ skill ก็เรียกว่าเป็น buff ที่เรียกว่าหายากมาก buff แบบนี้นะครับผมในตัวชนนะ เพราะว่าตัวชนนะส่วนใหญ่นะครับผมเขาจะไม่ใส่ฮิวเลือดมาให้เพราะจะใส่มันจะโกงเกินไป จนเรียกว่าฆ่ายากซึ่งจะใส่ก็จะมีไม่กี่ตัวเท่านั้นที่จะใส่ฮิวเลือดมาให้นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโอลิเวอร์ที่เกมจะใส่ฮิวเลือดมาให้ทำให้ตัวมันค่อนข้างถึกเป็นพิเศษนะถ้าไม่ได้โดนล้าง buff ออกในตัวมันเนี่ยยืนได้ยาวๆบวกกับว่า combo ความสามารถ hyper ที่มีเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ด้วยทำให้ตัวมันค่อนข้างโกงมากๆในในบรรดาตัวชนเนี่ยในบรรดาตัวชนโคลาโบเนี่ยผมให้โอลิเวอร์เป็นอันดับหนึ่งเลยนะสำหรับผมส่วนตัวเพราะตัวมันค่อนข้างใช้ดีมากๆนะตอนนี้ ก็ไปดูต่อที่อันดับสี่ อันดับสี่นี่ย้อนรอยกันไปไกลเลยแต่ตัวนี้ก็ยังใช้ได้แน่นอนติดตำนานติดทีมอยู่มาเป็นปีๆก็คือเจ้าไททาเนียเอลซ่า เจ้าเอลซ่านะครับผมเป็นสายว่องไว damage ไม้นะครับผมที่ค่อนข้างยังใช้ดีอยู่ใน patch ปัจจุบันนี้ ใน patch ปัจจุบันนะครับผมเราจะสังเกตว่า patch นี้เนี่ย damage ไฟค่อนข้างมีบทบาทเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่ไม่ได้เห็น damage ไฟมายาวนาน ก็เราจะเห็นกันแค่ damage น้ำที่มันเยอะแยะมากมายแต่ว่า เราก็ยังมี damage ไม้ที่เยอะแยะมากมายเหมือนกันนะใน patch นี้โดยในปีนี้เนี่ยมี damage น้ำและ damage ไม้ออกมารู้สึกจะจำไม่ผิดจะออกมาสองตัวนะครับผมอย่างละสองตัว ก็ได้ว่าค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับผมปีนี้ damage ไฟออกมาสอง damage น้ำออกมาสอง damage ไม้ออกมาสองนะครับผมก็เรียกว่าสมดุลกันดีนะ แต่ไททาเนียเอลซ่านะครับผมก็ยังแทรกพวกนี้ขึ้นมาเป็นอันดับสี่ได้ ก็ถามว่าทำไมถึงผมถึงให้เอลซ่าเป็นอันดับสี่เพราะว่าตัวมันมี skill ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับผม skill หนึ่งของมันก็คือการ reset skill เพิ่มอัตราการแม่นยำ skill แล้วก็เพิ่มพื้นที่การใช้ skill ของทีมเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีมากๆเพราะมันจะทำให้ระยะ skill ของทีมเราเนี่ยกว้างขึ้นเยอะมากนะครับผมก็เรียกว่าติดทีมกันยาวๆนะครับคู่บ้านคู่เมืองจนกว่าจะมีตัว skill แบบนี้เข้ามาโดย skill สองของมันก็เป็นการสร้าง damage นะครับลบต้านแล้วก็ลบอมตะ skill นี้ข้ามหลังด้วยนะครับผมก็เรียกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องความสามารถ hyper ก็เป็นการเจาะต้านไหวพริบเหมือนโพไซดอนก็เรียกว่าติดทีตายหายเรียบเหมือนกันนะถึงตัวจะเก่า damage อาจจะไม่หนักมากแต่ยิงธาตุน้ำเนี่ยยังรับประกันว่ายังหายอยู่นะครับผมอาจจะยิงธาตุอื่นเนี่ยจะไม่หนักเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมก็ตัวใช้งานไปตามเวลานะโดน nerf ไปตามกาลเวลาไปแต่ตัวมันยังสามารถปั้น max มาเล่นได้ ก็ไปดูต่อที่อันดับสาม อันดับสามนะครับผมย้อนรอยกันไปหน่อยนะครับผมย้อนรอยกันไปอีกนิดนึงก็คือเจ้าโคลาโบชินจัง ชินจังนะครับผมไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะที่ผมให้มันมาอยู่ที่อันดับสามเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างเป็น damage น้ำที่ก็เป็น damage น้ำที่เก่งที่สุดในเกมณตอนนี้ถึงตัวมันจะออกมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะ คือเรียกว่าจะสองปีแล้วนะอีกไม่กี่เดือนมันก็จะเป็นมันจะครบสองปีนะแต่ตัวมันเนี่ยยังติดทีมอยู่ได้นะครับผม ก็ทำไมถึงมันติดทีมอยู่ได้เพราะว่าชินจังเนี่ยเป็น damage น้ำที่ skill ลึกมากๆก็ใน patch นี้เนี่ยผมนับว่ามันเป็นตัว skill ลึกที่สุดในเกมเลยนะเราไม่นับถึง patch ก่อนๆอย่างพวก patch แบบบราวศูนย์หนึ่งอะไรพวกนี้ที่มันยิงสุด map นะอันนั้นเราจะไม่นับเพราะมัน patch เก่าไปแล้ว เราจะนับถึง patch ใหม่นะตอนนี้นะครับผมซึ่งชินจังยิงอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบจุด โดย skill นี้ของมันนะครับยิงที่ห้าร้อยห้าสิบจุดซึ่งกว้างมากๆยกเลิกทักษะอมตะลบ buff ศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ และมันยังยังมีความสามารถ hyper เพิ่มแร่ หนึ่งพัน อีกนะครับผม skill หนึ่งเนี่ยอาจจะร่ายช้าไปหน่อยก็เป็นข้อเสียของมันก็คือแต่ว่าก็เป็น buff ที่โอเคอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า จุดเด่นของมันอยู่ที่ skill สองนะครับผมซึ่งค่อนข้างเก่งแบบเก่งโกงเวอร์ไปเลยทำให้ตัวมันเนี่ยยังติดทีมอยู่ใน patch ปัจจุบัน มาดูต่อกันที่อันดับที่สองนะครับผม อ่า ก็มาถึงอันดับที่สองกันแล้วนะครับผมก็คือเจ้าฮันมะบากิ ก็เป็นตัวที่เหมือนจะมาแทนเอลซ่าเหมือนกันสำหรับตัวนี้ แต่ก็เรียกว่ามาใช้คู่กันเลย ก็ตัวเจ้าบากิเป็นสายว่องไวธาตุไฟซึ่งเป็น damage ไฟอีกตัวหนึ่งที่แทรกธาตุอื่นๆขึ้นมาติดทีมและติด meta ได้จนเป็นอันดับที่สองของเกม เดี๋ยวผมให้อันดับที่สองว่าเจ้าบากิเนี่ยมีความสามารถ reset skill นะแล้วก็สร้างทักษะอมตะซึ่ง skill นี้จะ combo กับ skill หนึ่งที่เป็นยกเลิกภาวะอมตะสร้างความเสียหาย สามพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ stun ห้าวิ แต่เจ้าบากิทำการจ่าย stun รัวๆนะครับ combo กับ skill สองของมันที่เป็นการ reset ทักษะ ทำให้ตัวมันเนี่ยเรียกว่าจ่าย stun รัวๆจนฝั่งตรงข้ามไม่ได้ขยับ บวก combo ความสามารถที่เป็นเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ทำให้ตัวบากิค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆโดยธาตุไม้โดยธาตุไม้ในปัจจุบันที่มีเยอะขนาดนี้ก็โดนบากิเตะร่วงมาหมดแล้วนะครับผม ก็บอกเลยว่าติด meta ยาวๆแต่เจ้าบากิไม่ตกแน่นอน ก็สามารถปั้น max ได้ยันเก้าดาว max เลยนะสำหรับเจ้าบากิ อ่าต่อไปมาถึงอันดับที่หนึ่งโดยอันดับที่หนึ่งนี้จะมาคู่กันสองตัว ผมไม่สามารถให้ใครเป็นอันดับสองอันดับหนึ่งได้เพราะสองตัวนี้โกงสุดๆก็แน่นอนก็คือก็คือโคลาโบรีซีโร่ ก็แน่นอนที่ผมให้รีซีโร่เพราะสองตัวนี้เรียกว่าเป็นตัว bug แห่งปีเลยนะครับผม ก็มาดูที่เอมิเลียกันก่อน เอมิเลียนะครับผมเป็นไหวพริบธาตุไม้ damage ไม้ที่รุนแรงที่สุดในเกมนะ patch ปัจจุบันตอนนี้ ตัวมันครบเครื่องสุดๆไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งที่มีทั้ง damage ทั้งใบแล้วก็มีมีทั้ง buff ที่โคตรจะดีนะครับผมคือ buff ต้าน buff หลบ buff heal ในความสามารถ hyper ก็ค่อนข้างโกงอีกก็คือทำการ stun สายว่องไวนะครับผมเมื่อปล่อยออกมาจะจะ stun สายว่องไวเลย ก็เรียกว่าครบเครื่อง damage หนักสุดๆและตอนนี้ตัวมันยังมี bug คิเมื่อตีปกติก็จะติดคิแบบติดคิรัวๆติดคิยกแผงเรียกว่าสายพลังยืนไม่อยู่ ก็ไม่แปลกที่ผมจะให้เป็นอันดับที่หนึ่งคู่กับเจ้าเรม ก็ไม่ต่างกันเลยก็เจ้าเรมก็มี bug คิเหมือนกันแต่ตัวมันจะตีแค่เป้าเดียวแต่ damage คิก็รุนแรงสุดๆด้วย bug ของมัน ตัวมันนะครับเป็น damage น้ำที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่เหมือนกันเพราะว่ามีทั้งลบอมตะลบ buff ทั้งหลาย สี่พันเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวมันน่ะ skill อาจจะไม่ได้ลึกมากแต่ว่าจะไปทางป่วนมากกว่าเพราะว่ามันจะมีเคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลังแต่จุดเด่นของมันอยู่ที่ความสามารถ hyper โดยก็คือใบสายไหวพริบซึ่งบอกเลยว่าบาวล็อกเจสแสงเอมิเลียด้วยกันก็ไม่ได้เกิดเมื่อเจอมันเข้าไป ก็เรียกว่าค่อนข้างกีโกงสุดๆเลยสำหรับเจ้าเรมผมก็เลยมาอันดับหนึ่งคู่ใน skill หนึ่งของมันก็ยังมีเพิ่มระยะยืนอีกนะ ก็เรียกว่าทั้งแม่นทั้งเพิ่มแม่นทั้งเพิ่มยืนก็เรียกว่าโกงสุดๆแบบนี้ก็ให้อันดับหนึ่งคู่ไปเลย เป็นไงบ้างครับผมคลิปนี้สำหรับการจัดอันดับของผม ก็ใครมีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์กันได้ อันนี้เป็นแค่ความคิดส่วนตัวของผม ย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวผมล้วนๆนะครับผมใครจะเชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ แต่ว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยผมเรียกว่าหามาด้วยตัวเอง คิดด้วยตัวเองนะครับผม เพราะว่าอย่างที่ผมได้เจอในลีกได้จับด้วยตัวเองอะไรพวกนี้เนี่ยผมก็จัดอันดับมาแบบนี้ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอลาไปก่อน สวัสดีครับ